แม่ป้าพาทำพากินสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ป้าพาทำจะพามาทำผัดเห็ดใส่บวบนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะวันนี้ สำหรับวัตถุดิบของเราก็จะมีเห็ดฟางแล้วก็บวบมีไข่ กระเทียมพริกสดนะคะ แล้วก็มีใบขึ้นฉ่ายด้วยค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ จากนั้นก็นำกระเทียมลงไปเจียวนะคะ เมื่อกระเทียมเจียวหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำเอาไข่นะคะ ใส่ไข่ไก่สองฟองค่ะ สำหรับไข่แล้วก็ไม่ต้องทำให้แตกมากนะคะ ผัดพอเป็นชิ้นๆค่ะ ไม่ต้องทำให้เละ พอไข่สุกแล้วก็จะนำเห็ดฟางแล้วก็บวบใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดฟางที่แม่ป้าเลือกใช้ก็จะเป็นเห็ดฟางที่ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ เวลาเคี้ยวจะได้เคี้ยวกรุบกรอบนะคะ คราวนี้ก็มาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงของแม่ป้าก็จะมีน้ำตาลหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็รสดีอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ต่อไปก็ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้สุกเข้ากันดีนะคะ รอให้สุกสักครู่ค่ะ ประมาณสัก สองสาม นาทีค่ะ พอผัดทุกอย่างสุกดีต่อไปเราก็จะใส่พริกที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผักขึ้นฉ่ายลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอม พอผัดขึ้นฉ่ายแล้วก็พริกสุกดีแล้ว จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ พร้อมรับประทานเลยค่ะ สำหรับเมนูอาหารวันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ผัดผักเพื่อสุขภาพค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันดีมากเลยนะคะ แม่ป้าพาทำพากินก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ